ฮะ
คน
คน เบิ่งคือเป็นโกนทางในเบิ่งได้นี่ขึ้นไปส่องเบิ่งอะมันยังบ่ได้หมุนได้สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่อไก่บ้านนานะตอนนี้ก็เดินทางเข้าป่าหรือว่าเดินทางขึ้นภูทุกคน เดินทางขึ้นภูมื้อนี้ก็มานํกันอยู่สามคนแต่ว่าในคลิปที่แล้วนะพวกเราไปเอาแล่นก็บ่ได้ทุกคนและรอบนี้พวกเราจึงลงไปแล้วก็หาผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องเอ่อหาแล่นอ่าหรือว่าเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญเรื่องการเอาแล่นเองทุกคนนะนี่ต้องระดับปรมาจารย์
สบายดี
โอ้น่าได้
หวังว่าสิ ยังจือหน้าจือตากันอยู่เนาะ
อืม
บ่ได้เข้าป่าด้นเติบละ
บอบอนละล่ะ
บ่วันละลาแต่ก็มานเด้บ่วันละลานี่
<laughs>
<laughs> นี่ข่าวว่าเล่นเข้าโกนแต่แต่ว่าเอาบ่ได้ก็เลย
แล่นเขาโกน อืม
รอบนี้ขออนุญาตเวลาทางบ้านมานะ
อืมเป็นได้อันเมียได้ได้ลูกเลย
ได้แล้วเมียก็ได้
ได้ลูกสาวลูกชาย
ได้ลูกชายสมใจอยู่
ได้ลูกชายโอ้ยิ่งหนึ่งชายหนึ่ง
แม่น ยิงหนึ่งชายหนึ่ง
โอ้คือกันกับข่อย
คือกันแลกับสูตรเจ้าเนาะ
ข่อยกัน เออเจ้าใส่ชุดเดียวกับข่อย
สูตรเดียวเลย
เอ้า
<laughs>
<laughs> อ่ะจังได้กะเดี๋ยวมื้อนี้เดินทางมาฮอดด้านพระจันทร์นี่แหละทุกคนแล้วก็พากันโจะก่อนตอนนี้พันแอดเพิ่นผู้จักไปยังแหละบ่แม่นคิดฮอดเมียบ่
นี่แท้ บ่เพิ่นลืมลูกปืน
เอออย่าว่าโทรอันถามข่าวเมียอีกเลยบ่แม่นเนาะ
เห็น ได้ข่าวว่ายิงหมูขึ้นมารอบใดรอบใดก็ได้หมู
อืม
รอบนี้ก็ให้มันคือรอบที่ผ่านมาได้เจ้า
แม่นเพราะว่าช่วงนี้หมูกินหมากกะบก
อืม
อืมนายพรานคนใดไปก็มีสิทธิ์เจอ
เจอได้ยิงเนาะ
บ่แม่นว่าไปเลาะอยู่ไสก็เจอได้เลาะใส่โกกระบกนั่น
อืม
อืม
เจ้าเจ้าก็ได้ยิงเนาะ
อาจจะยิ่งเถื่อหนึ่งพ่อได้ขึ้นชื่อว่ายิ่ง
เออ
หากกันยังดีอยู่
ปีนี้ได้ยิงแล้วเนาะ
ปีนี้ได้ยิ่งแล้วกะยามัน
<laughs> แต่ก็บ่ได้
พอมี อ่าแต่พอมีเหือมีแห้งเด้อ่า
อืม แต่ก็ยาดอกอันทีมงานก็มานอยู่พอได้กินแต่ว่ารอบนี้หัวหน้าดอนเพิ่นบ่ได้มานำแม่นบ่
ยามัน อืม บ่อันยังยังหึบ่แม่นแล่นนะห่วยโอ้ยแล่นโกแล่นโกแล่นโก
หัวหน้าดอนบ่มานี่ สิได้กินนำอยู่บ่ข้อยก็ยังอุกอยู่เดี๋ยวนี้นะ
บ้าเฮาสามคนนี่แหละ
แม่นบ่
คันดวงเข้ากันแล้วแม่นได้ได้ คันดวงบ่เข้ากันน่ะ
บ่ปัญหานะขอให้ได้เจอก่อนนะข้อยก็อยากเจออยู่เพราะว่าฟังแต่ข่าวอยู่บ้านก็
อืม
คันไม้คันมืออยากมาเจออยู่เดี๋ยวนี้นะ
เออนั่นน่ะบ่บ่แม่นสิได้เจอละล่ะนะ
อืม
<laughs> ชิบหายเลย
ก็ขอให้ได้ได้เจอก่อนนะเดี๋ยวอันได้บ่ได้นี่จังว่ากันใหม่
เออ ว่ากันเนาะ
อืม
เอาๆ แต่ว่าที่แน่ๆนะ เฮามีเล่นอยู่ในโกนอยู่แล้ว
เออแม่นๆแต่คอยเอาควานมาได้
อืม โอ้
เตรียมควานมา
รอบนี้ได้
เออ
โอ้เตรียมควันมาเลยเอา
เห็นอันมารอบก่อนนี่ว่า มีแต่ผ้าน้อยๆพันไม้บ่ได้วะ
แม่นเลย
เตรียมมาบ่ได้
ปอดโธ่
ควาน
กกกกไงสำได้ก็บ่ย่านนะนี่ฮะคือ อืม เอา
บ่ย่านและคันเจ้าบัก
เออแม่นแล้วเปลี่ยนกัน
โอเค
บักจะขาดเลยได้
เออ
อ่าพากันเอาผ้าพันมันนะมันทำบ่ไหวมันเมื่อยเด้
ขาดแน่แล้ว
แล้วก็พากันหิวน้ำหิวในอีกโว้ย
ว่าแล้วเนาะ
อย่าละ
ได้หมูแน่เลย
อืมแม่นเลย กับอีกอย่างบัดได้ชินหมูเลยเด้ก็เลยขี้คร้าน คันบ่ได้ยังมื้อนะหาลองเบิ่งกว่า
คันบ่ขาดรถไม่นะ
<laughs> ขาดโลด ต้นนา
อืม
เออแล้วก็มื้อนะยันหมูเน่าพร้อมเพราะว่ามันทรายเลย นะ เอ้าแต่จังได้ก็ติดตามรับชมไปนำกันทุกคนเดี๋ยวมื้อนี้เฮาเดินทางมานี่ก็สามคนเฮานี่แหละ ไหนได้
สวัสดี แนวใด
สิสิลงไปอยู่ทางใด
ย้ายบ่หรือว่าอยู่หม้องเก่า
อยู่วังเก่าดีกว่า อันนี้ว่าได้
เออก็มันขี้งอเยอะหุบเครื่องหุบของลงไปก็อยู่หม้องเก่า
แม่นเลย อยู่บนเก่านี่แหละเหมาะ
คันดุได้ก็ย้ายลงไปพุ่น
เว้ยอยู่วังเก่านี่เหมาะ เหมาะที่สุดแล้ววังมานได้
เออ
อืมกับอีกอย่างเฮาเฮาเลาะก็เฮาเลาะได้ไกลไปหันมันไกลโพด
ไกลก็ดีอยู่อย่างมันมีเมืองยางกันเลย
อย่ามัน คะแนนมันมานนะเบิ่งแหน่จะว่าไผมาเอาน้ำนี่ ผู้
<laughs>
ในพานเสือแดง
สีเชอก็บ่ได้บ่ผ่านแล้ว
เออ นั่นแหละจังว่า
คือว่าได้แต่ละเทื่อหมูนี่ก็คือว่าในพานเสือแดงได้
น้ำ เออ
พานใหญ่
เออพันใหญ่เพิ่นนุ่งแต่เสื้อแดงได้
มันมักนึงเสด็จได้หันใหญ่
เพิ่นว่ามันคิดว่าหมู <laughs> มันคิดว่าหมูมัน
มันนี่ก็สิซ้ำร้อยแล้วมันนี่
เอออ่า ตกลงอยู่วังเก่าเนาะ อืม อ่ะนี่ก็ มาฮอนบอลแล้วทุกคน นี่แหละดังปืนดังไฟไปก่อนกินข้าวกินน้ำแล้วก็จังไปอันนั้นเนาะ ดีที่ว่ามากับมานปรับเลยได้มื้อนี้ เดี๋ยวมันยังก็ทาเบิง มันปลา
มีบ่มังนาวนะ
นี่ก็ นั่งไปนั่งมากับบอดอนโปโลมาอีกแล้ว
แบ่งปันได้ได ยังบ่
แนวได้เพียงเพิ่นบ่ลงมาล่ะ
<laughs>
สงสัยเพิ่นย้านนั้นเฮามาเอาแล่นปะเพิ่นนะ
กะ กะอยู่ว่าเออเขาไปเอาแลดมื้อนี้นะ
กะอยู่ว่าต้องมาแม่นบ่เออ
บ่ไปนี่ลุบได้ว่ะ
เออลิ้วเลย
ฟ้าวแล้วเวียกแล้วฟ้าวมาเลย
ป๊า
<laughs> แต่ว่าเครื่องคอกน่ะปะอยู่พูครับอันเขาอะไร
เออ สรุป เออเจ้าพักอยู่ลุมพุ่นเนาะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวจังได้กะกระเทินแล้วเฮาพักอยู่นี้
อืม
บ่อนเก่าทีมงานเฮาสามคนนะ
เอาสามคนหนึ่งบ่มาวันนี้นะ
เรา
เออสามคน
เออ
อะไรหักเล่นกะเจาะได้เจาะเอาดิ
กะนำกันคือเก่าแหล้วเฮ็ดนำกันคือเก่า
นำกันบ่เอออ่าจ้ะไป
อืม
โอ้ เดี๋ยวมันขี่รถจักรไป เอาเดี๋ยวเฮากะเดินทางไป เด้มังนาวมีอยู่ในหันนะ ว่าดอกเล่นบ่ทันได้ได้เอามังนาวก่อนเลย <laughs> อันนี้ก็ซับมัน มารอบก่อนนะอันหมู่บ่ทันได้ยิงนะเพิ่นเว้าอันเรื่องปันผุดแหละ ข้านำ <laughs> ตอนนี้เฮาก็เดินทางมาฮอดแก้งน้ำเต้าทุกคนนี่แหละ แสดงว่า เมื่อวันสองวันฝนตกแห้งได้เนี่ย โอ้เบิ่งน้ำมันเสาะขึ้นมา นี่ก็แพร่ก็จนขึ้นมาอยู่เทิงพี่ แต่ว่าน้ำใสคักเลยเนาะ โอ้โธ่ แถวนี้ฮะ ต้องงั้นใส่หม่องทุกคนถ้ามีหม่องแบบหม่องยาวๆใส่ตามนี่ฮะพอได้กินปลากันบ่แม่นพอได้กินนะตั้งได้กินรู้แหละ
เหลือกิน
เหลือกิน
ปลาหลายอยู่
ปลาลายส่วนนี้ฮะ ไปเดี๋ยวจังได้กะ ไปรอรอไปหาทีมงานเขาก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะหน่อยฮะจังไปเจาะเล่นทุกคน เดี๋ยวนัดกันมาเจอกันอยู่นี่นะเพราะว่าที่ บ่าวแอดก็ เพิ่นเลาะเข้าไปเบิ่งโกกระบก เลาะเบิ่งหมูอยู่โกกระบกอ่า อ่ะโอ้ทีมงานยางไปก่อนเลย เดี๋ยวเฮาตามไป ฝนตกวังได้นี่ก็แห้งเติบทุกคนแต่ว่าแห้งแป๊บเดียวนะ วังได้นี่ขึ้นไปส่องเบิ่ง มันยังบ่ได้หมุนได้ ยังงั้นแน่นอยู่เพราะว่า ฝนตกวันสองวันนี่มันบ่น่าสิออกกันนะ เดินทางเข้ามาฮอดเลยพัด ส่วนได้นี่ปะ นี่เราได้เนาะ ทางนี้มันยังนะอยู่ ล่มพร้อมบัดนี่ฮะ ฮะ
คนหัวลม
คน ฮะ เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาอยู่นี่แหละทุกคนเสียงเริ่มเผาเลย นี่ก็เริ่มเริ่มหิวน้ำอีกเลย <laughs> ไม่ได้ถือน้ำมา โอ้เสียงก็เสียงนกนี่ก็ ฮะ บางด้านนี้ตันหันก็ไกลแล้วแหละแต่ว่า เอาส่วนอีก อ๋อ ผ่านปักลงมาจะไปเรียบร้อยเจ้โอ้ย แต่ละลอยก็มอง แต่ว่าขึ้นไปส่องมึงได้นี่บ่เห็นห้อยแบบ มันดุดออก มันยังปิดสนิทอยู่ อ่ะ นี่ลองดึงมันก่อนทุกคน บางทีมันบุบลง มามาสองคนลองเบิ่ง
ลองเบิ่งบ่
อืม
บาทหนึ่งพอ
โอ้ทุก โคตรว่าแก่นเนาะอันนี้ นะ นี่ดีที่ว่ามีผู้ช่วยมาอีก
เป็นไงเป็นจะได้กินใช่ปะ
พอทุก เออ
ร้านแรกกิน
ลงเสียไกลแล้วแหละ
ไม่ได้ขึ้นไปเยี่ยมมั้งปะ
ขึ้นไปเบิ่งละ
ยังตันคือเก่าปะ
เออยังตันคือเก่าอยู่ยังบ่มีห้อยอันนี้
ยังมีห้อยดันเนาะ
อ่า
มาฮอดป่ามืดเลยนะ
พุ่นคางนั่นแน่เลย
นี่ครับบ่อยจัดการต่อ เบิ่งคือเป็นโกนทางในเลย โกนมันบ่ ฮะแม่นนั่นเลย หากแต่ว่าเพียงพเหนียวก็บ่เข้าใจเลย มันต้องมีข้างหนึ่งมันยังจองแห้งเนาะ
ป่านเอามีดมาแจกเนาะไหม
เออเอามีดพันมื้อน่ะป๊อดโธ่ คันบ่ควรก็ยังบ่แห้ง ลั่นเบิ่งเบิ่งเด้อระวังได้ อันตรายได้ออกก่อนออกก่อน
ปานโนดมาซ้ำพอดีเลย
เออเพิ่นนี่มักซ้ำเนาะ
ลั่นเลย
คันเพิ่นได้ซ้ำแล้วแม่นลั่นเลยนะ
ดึงยกขึ้นกบ
พอพอ
ฮะไปโยกเบิ่งเนาะ
อ๋อได้อาวุธ
บ่เห็นน้ำมืด
มันเป็นง่าย
เอาเด้อ เอ้ยอย่ามัน เขาว่าต้นไม้
มันมืดอยู่
มันมืดแม่นละ เอ้ย เบิ่ง ดึงผู้เดียวก็จักลงเลยไปจัก
ผู้เดียวก็ลบเลยจ้ะ
อืม
แต่ลงมาพุ่งไปได้เนาะ
ฮะเถอะเรียบร้อย โอ้ยได้แล้วสำนี่
ได้บ่
ได้ก็ได้ทางความทางบาง ปีนทางหนาขึ้น
ชีพหายแล้วบัดนี้
ก็ถึงง่ายป้าไม่ได้ยุ่งมันอยู่ที่บน
อ่ะ เรียบร้อย ดึงลงแล้วก็หักเออมันตั้ง แกนนั่นเลยที่จริงมันเป็นโกนเนาะนี่ ขี้ดินมีแต่ขี้ดินอยู่ในหลุมอยู่ใน
บนได้ ก้นมันกะว่ามันสิอยู่
นี่
อันนี้นะ
ฮอดพี่
อ่ะ
บาง
เออแย่ลงมือน่ะเสือฮอนหัน
แก้นอะไร นี่ลงมามันอยู่ถึง
อืม
จำ
ต้องอยู่สุดโลด
โอ้ยเจาะอันใดอยู่เด้อซะ
อืม อ่ะ
พอดีเนาะขึ้นมาซ้ำ
อืม
จริงก็เกือบเลยแหละเฮา
ไก่ เกือบจะขาดแล้วนี่ เออเราสัมพัง
นั่นแหละ
เรียบร้อย
เห็นอยู่ตรงนั้น ปืนเจาะแบบนี้ลงมาห้องนี้
อืม
หอดร่างนี้แหละ เจาะเจาะมองนี้
แม่นบ่ เหมือนเจาะเข้าไปเพื่อให้แกน
คือเฮงแกน
บ่เสียงดังปงปงอยู่ เด้เด้เด้ ขาดละ นั่น ขาดเลย เขาก้นละ
ไปเจาะทางนี้เนาะ
เออ
ทางบางเขามีเจาะ
นี่ละ
อะไร
โอเค
โอเคเหรอ
ฮะ
โอเคเหรอ
เอ้ยโอเคอยู่
พอบ่
บ่ ไหนได้เจาะลมมืดแล้วพัด
ในไรเจ้าขึ้นไปเบิ่งกัน
ในใช้แลนนั่นนะ
คอยบอกให้ขึ้นไปเบิ่งกันตู้อัดฮะมันเป็นอะไร
ไอ้ไปชอมึงแล้วมันอัดคักอยู่คือป่ะ
มันอัดแล้วค่อยขึ้นไปเบิ่งกี่นี่เป็นหูกูโป่งล้มแขนนี่
เอาโกเจ้าคือบ่เบิ่งแต่แรก้
โอ ย
เบิ่งดูนี่ผลงาน
เบิ่งผลงานในมือจนโพงนี่
เออ ผู้
โอ
ปอโถ้
ยบ่ไก่ได้มาเฮ็ดกันนะนั้น
เบิ่งนึกว่าผู้ มืออันนี้ก็จะเป็นกระปูด
กู
โอ้
ว่าชีวาภาคชอบภาคใจก็พาคอยอดคอยหิวอีกแล้ว
โคตร โคตรสวยอีกแล้ว
โอ้
สวยอีกแล้ว
ทั้งเมื่อยทั้งเจ็บทั้งเหม็นหมดแล้วก็เออ
มึงดูบักใหม่นะแล้วก็มาบักนี้อีก
เจาะอีกช่องงู
เจาะนี้
เบิ่งเพิ่นเจาะนึกว่าฉันถึงอี
เจาะนี้ แล้วก็บอกแอนว่าเจาะเบิ่งทั้งเทิงด้วยว่าเจาะทั้งเทิงอีกฟาดหลุดเอากู
ก็
ย
แน่นอน
น่ะได้ใช้แล่นเอาหาหน่อไม้เด้อเลาะไปนี่
หน่อไม้ก็ยังมีมี
บ่
ฮะ
บ่แม่นบาดอนมาเอาแล้วบ่
จังว่าสำคัญได้อันนั้นกะ
อ้าวคือว่าบาดอนก็เห็นนำกันบัดว่า
เออเห็นน้ำกะ
คือบ่มาเจาะนำกัน
เออพัดยั่วให้แต่เฮามาแนวได้นี่ฮะ
อ้าว
เจ้า
ยังบ่เห็นบ่ดอนอยู่
เจ้าว่าโหอีกอีกอยู่ทางเจ้า
เอากูยเลยเนาะ
แล้วก็เพิ่นเอาเลยจัก
กูตายตายตายไป
เบื่อนะเบื่อนะ
โอ้
อิ่ม
เอาถือว่ากรรมของเว้นเว้นของกรรมทุกคนเอ้ยบ่ได้พอยัง <laughs> ไปนี่รอหาหน่อไม้เมื่อเอากู เบิ่งเงิน
จอมเธอเจาะและเลดนี่ยังไม่ได้อยู่
เจาะนะ ปอโถมือจนโพงไปเอาจังได้ก็ตาม ไปหาหน่อไม้ต้มพุ่นละโตมันสิได้กินแน่นอนทุกคน
กู
คือสิบ่ได้พอยังมื้อนี้บ่โตความหวังของเฮาก็คือแล่นนี่แหละเออเพราะว่าคิดว่าได้แน่นอน
เบ็ดขึ้นมาเต็กๆเลย
อ่า นั่นแหละ
เอาขวานมาอย่างดี
ดีดเลยกวาด
เอาควันมาอย่างดีควันนะครับหูนั่นนี่จะพ่อพากไปอยู่กับตองบุแล้ว <laughs> อ่ะเดินทางกลับอันนี้โอ้อ้าวสรุปแล้วก็บ่มีหยังเกิดขึ้นทุกคน เจาะแล่นก็เจาะไม้เล่นละล่านี่ล่ะฮะบ่ได้พอหยังจนอยากถิ่มมันเป็นน้ำควนนี่แหละคันบ่มีควนก็บ่ได้เฮาบ่ได้เจาะดอกไม้นะโอ้
ตีมากครับผม
อ่ะถิ่มเป็นได้บ่บอลฮะ
เจ้าเอาแล้วขึ้นไปเบิ่งเบิ่งได้ได
โยเบิ่งก็คือว่าอัดอยู่คือว่า
จะมีเก่งเนาะอันนี้
โอ้ย
อืมอัดอยู่แต่มันก็มวนออก
มันไม่ได้เบิ่งเลย
เออแปลว่ามันหม่นออกแล้วนะ
บ้านดูเบิ่ง
โอ้ ก็เดี๋ยวเพิ่นมีประสบการณ์เนาะ
อ่า โอ้ลุบแห้งเลย ตายละคันยังบ่ได้เจาะก็ยังว่าไข่อีกอย่างอันนี้เจาะจนว่าป๊าโถ
เป็นไอ้ผู้
ไม่หักซ้ำถอน <laughs> หันก็ยังงันคันแม่นยังบ่พากันเยื่องเบิ่งแย่เบิ่งนะก็
เดี๋ยวบักอีกสี่ห้าคน
ยังสิไล่มองอยู่ อืมยังสิไล่มองอยู่
ยังสิหลายบัตรอยู่
เออ ฮ่า ฮะเดินทางกลับบัดนี้บ่ได้พอยังบ่มีแนวกินทุกคนเด้
ออกบินมันก็
เออ
ยางออกมานี่ ไม่มีเสียงไก่บินขึ้นก่อน ถ้าเป็นไก่ขวาหรือไก่ป่าเนี่ย เดี๋ยวมื้อแรงเดี๋ยวมายื่นนะเออมันขำครับ
ไป ได้ยินเสียงไก่นะมันขึ้นขอนในนี้นะทุกคน เจอแล้วเจอแล้ว อู้ หลุดแล้วหลุด พูดพูดเล่นพูดเลย พูด พูด เล่นไปทางไหนลัดดู
ไปทางใดเดี๋ยวนี้
พูดพูดพูด
คือได้ยินเสียงบุบบุบวับวับบ่ เอาละเอากันทุกคนเลย โอ้ยกินคนบักลาย ว่าดอกสิเชื่อซ้ำเชื่อซ้อนกันนะ เลือดมันอยู่ใด ใกล้ น่ะเลือดมันนะ
อืม
น่ะ
โอ้
อ๋อเลือดออกหลายมัน
โย เล่งเขาหัวเขากันเลยนี่
อืม
คือมีอีกตัวหนึ่งมันบิน คือมันบินสัตว์ออกไปตัวหนึ่งนะ คนละโตกันได้ตัวหนึ่งบินนะแต่ตัวหนึ่งนะตกแล้ว
มีสองโต้บ่
มีสองตัว เห็นมันบินแล้วจังหัวมีสองตัวอุ้ย โอ้ย โอ้ พี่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 
ฮะเห็นแล้ว
เอ้ยเจอแล้วพี่มันสนอยู่พี่
ใส่ ใส่
เด่นนี่
โอ้หมานหมานหมาน
โอ้เถอะ
อ๋อทุก เอาแล้ว
แจ่มแล้ว
ผู้หรือตัวแม่
ตัวแม่ตัวแม่
หมานหมาน
เห็นแต่ขากับพ่อ
ช่วงนี้มาอีกแล้ววะ
มาอีกแล้ว
อาการติดเหลือง
มาอีกแล้วไป
โอ้ บ่ไก่กะมานนี่คือเก่า แต่ยังดีอยู่ที่เพิ่นยังได้นะคันแม่นว่าบ่ได้ยังนี้ ให้เพิ่นและเพราะว่าตัวเจาะแล่นจนเมื่อยกดจนมือมือโห้งหมดนะ โอ้ยมานี่มานจบเจือส่วนผ้าแนบนะเข้าไปเลาะอยู่กกกระบก เดี๋ยวจะน้อยทาเบิ่งอีกว่าเพิ่นมาสิพบพ่อยังอยู่บ่ส่วนเฮากับบ่ไก่น่ะมานแล้วมื้อนี้
โอ้ เชียงห้องอะไรได้ทองในเนาะ เขาก็สุกละ ได้เชียงออกแล้ว
บอกท้องแล้ว
ข้อห้อง
อืม
เดี๋ยวเนี่ยมึงดู มันไก่แล้วบ่ ยังอยู่ อัน
พื้นกระเปียกแห้งที่สุกเลย
นี่เดี๋ยวใส่ ใบอันนี้ไปนำ ใบงอบแงบ อ๋อโถ เดือดคักขนาดแล้วบาดนะ โอ้โถ
เย็นเย็น
คักแล้วนะ ตอนนี้จะสุเฮ็ดให้ความได้
ตั้งนั่นแหละ
อืม เอาลุย
ฮะ
ลุยกินกัน
โอ้โชคดีมื้อนี้
เฮ็ดเวียกกันลุย
กินกันลุยกินกันลุย
กินกันลุย
บุก
เอา
อ่ะ
อะไร
สีบละ
อืม
อืมเบิ่ง
ถึงหมองมันเลยถึงตับเลย
โอ้เฮ็ดสองนะ
เลย ผู้เจ้าผ้าผู้ผ้าผ้าโชมแล้วแล้วยังไม่ได้กิน
อืม
โอ้กระสอบกันเด้อ
อืม
ยัง
อืม ม่อนใช่ไป
อืม
อืม เก็บชมหลายเนาะ เห็นไหม กดแล้ววะนี่
เรียกว่าอูมามิก็เรียกกระดอแท้เนี่ย อืม สม
สมพอดี
อ๋อเมืองหน้ามันสมแห้งเลย
อืมเจียว
เดี๋ยวครับ
สม
ใส่น้อยเดียวเนาะ มาได้กินข้าวน้ำกันทุกคนโอ้ ถือว่าได้กินของขากแหละมันนี่ เป็นไง
แซ่บ
ดีอัน
เนาะเลย
มันไม่เป็นเติบ บักแล่นไม่ได้ก็คุ้มค่าอยู่
อืม
ถ้าแนวขึ้นไปเบิ้ง จุดเจอนะไม่ได้บักเสียแห้งไปแล้วแล้ว
อืม
ยางกับบ่เมยมัน
อ้าวก็จะไปได้กินไก่บัดเนาะ
อืมตอนนั้นแล้ว
อืม อืมก็ แม่งจ่อยๆบัดนี้ นะกินข้าวแล้วเนี่ย ไปเหล่าบ่
อืมไป
ไปบางใดนี่เจอหมูดิ
อืมเจอ
อืม
หมูตัวเดียว ไม่ได้ยินไหมครับ มัน เงื่อนหาไม่เห็น
อืมเขาไปคุ้งแล้ว
อืมเอาจงคุ้งอ่ะ มันไปกินอยู่งาหกอ่ะ ไปไป
อืม
เอานี่ก็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยก็เดี๋ยวสิได้พักผ่อนเลยทุกคนนะ เดี๋ยวจังได้ก็ ติดตามในคลิปวิดีโอต่อไปไปแหละเดี๋ยวพวกเราสิได้พากันไปหาหลอกการนะเอาเดี๋ยวจังได้ก็คลิปนี้วิดีโอนี้ อำลาเพียงส่ำนี้เลยทุกคนนะ เอาบ๊ายบาย
เป็นคำเหรอวะ